ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับโจบางซื่อครับ โอ้ง่วงนอนเหลือเกิน <laughs> ตาก็จะปิดจะปิดอยู่แล้วเนี่ยฮะ ริบหรี่ริบหรี่นะฮะ เอาฮะ ดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับวันจันทร์ก็ฟุตบอลวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ แล้วก็ อีกทีก็พรุ่งนี้ก็กลับเข้าสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ ก็พรุ่งนี้ โอ้มีเยอะเลยทีเดียว เอาวันนี้ก่อนเนาะ วันนี้ก็จะมีเอ่อ มีบอลคู่ตกค้างของพรีเมียร์ชิพก็คือ ลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับ เอ่อวูฟนะฮะ แล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านเจอ เบอร์ลี่นะฮะ ดูข้อมูลแล้วไม่ค่อยชัวร์ข้ามไปดีกว่า ข้อมูลดีๆดูแล้วน่าสนใจสำหรับนักลงทุนวันนี้ก็ ส่องกล้องไปที่กาโชเซเรียเลยฮะ ก็คือคู่ เวโรนาเปิดบ้านเจอเจนัวนะฮะ คู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านะฮะ บ้านเรา ครับ ก็มีอยู่คู่เดียวนะฮะสำหรับกัลโชเซเรียวันนี้นะฮะ เวโรนาเนี่ย เตะกัลโชมาสามนัดแล้วนะฮะ ก็ เล่นในบ้านเนี่ยชนะมาตลอดนะฮะ ชนะเปิดบ้านเปิดชนะโรม่า สามศูนย์ เลยนะฮะ เปิดหัวแล้วก็เล่นในบ้านชนะอูดิเนเซ่ นัดที่แล้วไปเยือนเยือนปาม่าก็แพ้ หนึ่งศูนย์ นะฮะ แพ้ก็แพ้ไม่มาก ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านเล่นได้ดีแข็งแกร่งนะฮะ ในขณะที่เจนัวเนี่ยเตะกันโช สองนัดนะฮะ เล่นในบ้านชนะโคโตเน่ สี่หนึ่ง แต่นัดที่แล้วบุกไปแพ้นาโปลี หกศูนย์ นะฮะ เละเทะเลย หกศูนย์ พูนสวัสดิ์นะฮะ ก็ เสียความมั่นใจไปเยอะเลยนะเจนัวนะฮะ วันนี้ เล่นในบ้านเวโรนานะฮะ เวโรนาก็ น่าจะหายเจ็บกลับมาแล้วนะฮะ กัปตันทีม มิเกลเวโรโซนะฮะ แล้วก็มิดฟิลด์โปรตุเกส ก็จะมีอีวานอีลิกนะฮะ อีวานอีลิก ที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ข่าวดีสุดๆของสำหรับเวโรนาคือเซ็นสัญญาได้ตัวนิโคล่าคารินิกมานะฮะ ก็จากแอตเลติโกมาดริดนะฮะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า ก็ พร้อมจริงก็พร้อมอาจจะได้ลงแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนสำรองไปก่อนนะฮะ นอกนั้นตัวก็มีตัว เจ็บก็มีโควิดก็มีนะฮะ ส่วนเจนัวเนี่ย ก็ยังไม่มีกัปตันทีมโดเมนิโกคริสติโตอยู่นะฮะแมทเทียเดสโตร เดวิดซาปาคอสตาพวกนี้ยังลงไม่ได้นะฮะ ก็ ยังเป็นชุด ชุดที่ แพ้ นาโปลี หกศูนย์ อยู่นะฮะ ก็ดูแล้วขุมกำลังเนี่ย เวโรนายังดีกว่าพอสมควรเลยนะฮะเล่นในบ้านด้วยแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะฮะ คู่นี้ต่อครึ่งลูกฮะ ฟันธงไปที่เวโรนาเลยฮะเจ้าบ้านนะฮะครึ่งลูกไม่แพงเลยนะฮะ น่าจะชนะ อาจจะไม่ไม่เฉือนด้วยสองสักสองศูนย์อะไรเงี้ยสามหนึ่งนะฮะ วันนี้ต้องอยู่เจ้าบ้านครับเวโรนาครับ ยืนยันนะฮะฟันธงนักลงทุนนะฮะ เวโรนาเลยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมบอลเยอะแยะวันนี้โอ้ไม่ไหวแล้วดูตาก็จะปิดอยู่แล้วฮะ <laughs> ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ